สวัสดีครับดิวอสังหาเมืองคอนนะครับวันนี้ผมเองมาอยู่ที่สำนักงานที่ดินนะครับจอดรถนะครับนึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์อะไรให้ทางเพื่อนๆได้ มีเกร็ดความรู้กันนะครับ ก็วันนี้มาคุยในเรื่องในส่วนของเอกสารนะครับเอกสารของทางผู้ซื้อผู้ขาย เคสนี้ก็คือว่าเป็นลักษณะเป็นการซื้อขายบ้านพร้อมที่ดินนะครับ ซึ่งในส่วนของทางผู้ซื้อ อ่าเป็นโสดนะครับ แล้วก็ผู้ขายก็มีคู่สมรสนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของเอกสารกันนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆดูในส่วนตรงนี้แล้วเป็นประโยชน์แคปหน้าจอตรงนี้ไว้เลยมาดูในส่วนของ ผมปลีกย่อยเป็นลักษณะของฝ่ายผู้ซื้อกับผู้ขายเลยนะครับผมมาดูในรายละเอียดของผู้ขายก่อน อันดับแรกเลยนะครับเอกสารที่ต้องเตรียมมานะครับเป็นโฉนดที่ดินนะครับเน้นนะครับว่าเป็นต้นฉบับนะครับ อ่าและก็เป็นลักษณะเอามาทุกหน้าเลยนะครับผมเพราะว่าโฉนดบางครั้งบางทีมันจะมีเหมือนลักษณะของผังที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ อ่าเอามาทุกทุกหน้าเลยนะครับอันที่สองนะครับเป็นบัตรประชาชนนะครับ ปัจจุบันใช้ตัวจริงเลยนะครับอ่าแล้วก็ถ้าเกิดมีใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลพวกนี้ก็เอามาด้วยนะครับ อ่าข้อสามนะครับเป็นทะเบียนบ้าน ก็ตัวจริงเหมือนกันนะครับผม และก็ หนังสือยินยอมจากคู่สมรสนะครับเพราะว่าเคสนี้ผู้ขาย เป็นลักษณะมีคู่สมรสนะครับและก็ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรสมาด้วยนะครับเซ็นสำเนาถูกต้อง และก็สำเนาทะเบียนบ้านของคู่สมรสนะครับ เซ็นสำเนาถูกต้องมาด้วย รายการอื่นๆนะครับอันนี้เผื่อบางทีลืมกันนะครับกุญแจบ้านอันนี้เราเราขายให้เขาแล้วโอนแล้วก็ หยิบติดมาด้วยนะครับกุญแจบ้าน และก็ถ้าบ้านพร้อมที่ดินอย่างนี้จะมีทะเบียนบ้านอยู่ก็เอาเล่มทะเบียนบ้านเล่มตัวจริงของของบ้านที่เราขายครับ เอามาด้วยนะครับเอามาให้เจ้าของใหม่นะครับ และก็มาดูในส่วนของข้อที่เจ็ด อ่าเป็นใบเสร็จค่าน้ำ ของบ้านหลังที่เราขายนะครับว่าใบเสร็จตัวเนี้ย เราจะให้ทางเจ้าของใหม่นะครับเอาไปยื่นแจ้งทางการประปาหรือว่าทางเทศบาลหน่วยงานนั้นๆได้นะครับ เป็นและก็รายการที่แปดนะครับเป็นใบเสร็จค่าไฟนะครับ เหมือนกันนะครับ และก็ข้อที่เก้านี่ขาดไม่ได้เลยนะอย่าลืมเลขบัญชีนะครับบัญชีของทางผู้ขายนะครับ อ่าเผื่อด้วยยุคปัจจุบันนะครับส่วนใหญ่ก็ผู้ซื้ออาจจะโอนอาจจะโอนผ่านแอปผ่านอะไรพวกนี้นะครับ โอเคแล้วก็มาดูในส่วนของฝั่งผู้ซื้อนะครับเคสนี้ผู้ซื้อเป็นโสดนะครับก็ เป็นบัตรประชาชนนะครับตัวจริงสองทะเบียนบ้านนะครับตัวจริง แล้วก็เขามีการเปลี่ยนชื่อด้วยก็เอาไปเปลี่ยนชื่อมาด้วยนะครับชื่อหรือนามสกุลนะครับ อ่าแล้วก็ อันนี้นะครับข้อที่สี่กรณีสมรสนะครับ ก็เอาทะเบียนสมรสมาด้วยนะครับ ข้อห้าก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ เงินนะครับ เงินที่จะ ตกลงในการซื้อขายนะครับ อาจจะจ่ายด้วยเงินสด ซึ่งปัจจุบันไม่ค่อยนิยมพกเงินสดมากันเยอะๆแล้วนะครับ หรือเป็นการโอนผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร หรือซื้อแคชเชียร์เช็คมาก็ได้นะครับอ่าแล้วก็ถ้าจะใช้สินเชื่อธนาคารก็ทางสินเชื่อฝ่ายเจ้าหน้าที่ของธนาคารนั้นๆ ก็จะเป็นฝ่ายถือมานะครับ ก็เป็นเอกสารที่เคสการซื้อขายบ้านพร้อมที่ดินนะครับ ซึ่งถ้าเป็นลักษณะการซื้อขายที่ดินอย่างเดียวก็พวกกุญแจอะไรพวกนี้คงไม่ต้องนะครับ พวกกุญแจพวกใบเสร็จน้ำพวกใบเสร็จไฟอะไรพวกนี้คงไม่ต้องนะครับ และก็จะมีบางเคสที่มาปลีกย่อยนะครับ ในในลักษณะที่บางทีจำเป็นต้องใช้พวก เอกสารจากศาลนะครับ หรือว่า รายละเอียดต่างๆ พวกนี้ที่อาจจะมีเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ หลักๆก็ ประมาณที่ผมกล่าวไปนะครับ เดี๋ยวผมลงจากรถแล้วก็เดี๋ยวไปทำธุรกรรมในส่วนตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวมาเล่า ปิดท้ายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ถือว่า ทำการโอนแบบถือว่าผ่านพ้นไปอย่าง ราบรื่นนะครับ อย่างด้วยดี ก็เอกเอกสารที่ แจ้งไปก็จะใช้ใช้อยู่ประมาณนั้น ผมเดียวนะครับผมช่องอสังหาเมืองคอนนะครับ สามารถติดตามได้ทั้งในส่วนของ TikTok นะครับเพจ Facebook นะครับ และก็ช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ